ของการศึกษา วิจัยเพื่อที่จะหาความสัมพันธ์ของ มลภาวะต่างๆต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพด้านประชากรด้านปริมาณของสัตว์น้ำ องค์ความเป็นงานที่เราจะต้องอันนี้เป็นหน้าที่ของเราที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลและที่สำคัญหลังจากนั้นเมื่อเราเริ่มทราบความสัมพันธ์ของปัญหามลภาวะแต่ละด้าน
ค่ะ
ผลกระทบต่อสัตว์น้ำแต่ละชนิดหรือว่าผลเสียที่มีต่อสัตว์น้ำแต่ละชนิดเราจำเป็นต้องเริ่มที่จะเป็นด้านสุขภาพด้าน
ต่อการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอด
ค่ะ
เรื่องราวเหล่านั้นออกมา
ประชากรด้านปริมาณนะฮะการศึกษานะฮะที่จะ นำเสนอออกมาว่าการกิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดของสัตว์มลภาวะแต่ละประเภทเป็นงานจะมีผลกระทบเป็นหน้าที่ของเรานะฮะซึ่ง
ประเภทนะฮะที่เราจะต้องผลกระทบอย่างไร
ค่ะ
ต้องรวบรวมข้อมูล
ที่จะเก็บรวบรวมว่าเป็นหน้าที่และที่สำคัญหลังจากนั้น
อย่างหนึ่งของมหาวิทยาลัย ที่จะ
ข้อมูลได้ได้ข้อมูลได้ได้ได้รู้แล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่าง
นำเสนอออกมาว่า การกิจกรรมใดๆที่ก่อให้เกิดของสัตว์มลภาวะแต่ละประเภทเป็นนะฮะจะมีผลกระทบอย่างไร
สภาพแวดล้อมความสัมพันธ์ระหว่างองค์อินทรีย์ความสัมพันธ์ระหว่างอันนี้เป็นหน้าที่ ไนโตรเจนของน้ำมีผลต่อสุขภาพของสัตว์น้ำสำคัญผมอาจจะผ่านมหาวิทยาลัยหรือเป็นช่องที่
นะฮะซึ่งที่จะเก็บรวบรวมว่าเป็นหน้าที่ อย่างหนึ่งของ
เราพอจะทำได้แต่ ผมเชื่อว่านะครับคงจะ มีจะมีผู้สนใจนะฮะซึ่งทำหน้าที่ช่วยกันแชร์ข้อข้อมูลหรือแชร์
ค่ะ
สื่อสารนะฮะแชร์การสื่อสารของผมหรือขยายการสื่อสารของเราเนี่ยออกไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหน้าที่หน้าที่ที่พวกเรากำลังจะทำก็คือเก็บข้อมูลศึกษาความความศึกษาให้ได้ข้อมูลที่แท้จริงศึกษาให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจนนำเสนอนะฮะแล้วก็คาดหวังด้วยว่าฝากด้วยล่ะนะฮะฝากสำหรับทุกๆท่านนะครับที่ช่วยกันกระจายกระจายองค์ความรู้เหล่านี้นะฮะให้ออกไปในภาพที่กว้างขึ้นทำสำคัญของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของของ องค์ความรู้เหล่านั้นให้อยู่ในรูปมีผู้สนง่ายแล้ว
ที่เข้าใจ
ค่ะ
เริ่มสารออกสู่สังคมผมเชื่อว่าทำได้ครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย หากว่าเราได้กระจายองค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยสู่เยาวชนที่ยังมีอายุน้อยๆผมว่าอันนี้มีประโยชน์มาก
ค่ะ สร้างจิตสำนึกนะคะ
มี มีพลังอย่างมากครับ
ค่ะ อาจารย์สุนิสาค่ะ ช่วยตบท้ายให้พวกเราฟังหน่อยค่ะว่าบทบาทของพวกเราค่ะในฐานะของสาขาวิทยาศาสตร์ชีวภาพและสิ่งแวดล้อมซึ่งก็มีสองหลักสูตรนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยค่ะหลักสูตรของพวกเรานี่คือผสมผสานกันมากเลยจริงๆแต่มีความเฉพาะนะคะ